สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดีอยากขายนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับรถดีอยากขายเรามีรถ SUV นะครับไม่ใหญ่ไม่เล็กจนเกินไปนะครับและที่สำคัญจุดเด่นของรถคันนี้ เน้นสามข้อก็พอนะครับรถคันนี้ครับข้อแรกครับ มือเดียวนะครับสอง ไมล์น้อย ไมล์แท้ด้วยนะครับรถคันนี้ไมล์เพียงแค่ สองหมื่นห้าร้อย กิโลนะครับอันที่สามรถคันนี้ครับเดิมๆทุกจุดนะครับน็อตเดิมนะครับแล้วก็ บริเวณภายนอกของรถคันนี้เดิมทุกจุดไม่มีอุบัติเหตุหนักมาแน่นอนนะครับนี่คือจุดเด่นของรถคันนี้สามข้อหลักๆก่อนนะยังไงเดี๋ยวรายละเอียดเราไปคุยกันข้างในคลิปนะครับ สำหรับรถที่อยู่ตรงหน้าผมนะครับที่พูดมา ทุกคนคงจะรู้จักนะครับก็คือเจ้าตัว Toyota C-HR ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดแปด นะครับ SUV ตัวนี้ไม่ใช่ไฮบริดนะเป็นตัวน้ำมันล้วนๆนะครับ รถคันนี้ครับราคาพิเศษนะครับอยู่ที่ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสนใจติดต่อรถดีอยากขาย ล่างของ คลิปนะครับดูได้เลยนะครับเดิมๆทั้งคันครับสำหรับรถคันนี้นะ อ่ะ ไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูสภาพหน้าเครื่องของรถคันนี้ว่าสภาพเครื่องยนต์เขาเป็นยังไงแล้วก็ ตัวถังนะครับส่วนหน้าของรถคันนี้เป็นยังไงนะครับแต่บอกได้เลยว่าครับว่า ด้านในด้านนอกเรียบร้อยเหมือนกันนะครับอ่ะโอเคงั้นไปดูสภาพภายในหน้าห้องเครื่องครับว่าเป็นยังไงไปเลยครับ โอเคครับเรามาดูสเปคของเจ้าตัว Toyota C-HR หนึ่งจุดแปด เบนซินนะครับตัวนี้ย้ำนะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับไม่ใช่ไฮบริดนะครับ หนึ่งจุดแปด เบนซิน SUV เกียร์ออโต้รถคันนี้กันนะครับอันนี้คือ เครื่องยนต์ของเขานะรถบอกแล้วนะครับรถคันนี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำน็อต ไม่มีถอดเลยนะทุกทุกตัวของรถคันนี้น็อตยังอยู่วางอยู่ตำแหน่งเดิมและไม่เคยถูกแม้แต่กุญแจนะครับมาหรือประแจนะมาไขออกเลยนะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูในสเปคของเครื่องยนต์ก่อนดีกว่าครับเดี๋ยวเราค่อยมาดูน็อตกันนะรถคันนี้ครับสเปคนะเป็นเครื่องยนต์เบนซินสี่สูบนะครับขนาดเครื่องยนต์อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย นะ รถคันนี้นะครับให้แรงม้าสูงสุดหนึ่งร้อยสามสิบแปดแรงม้าแรงบิดสูงสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านิวตันเมตรนะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินเติมได้ตั้งแต่ อี แปดห้า นะครับเติมได้ตั้งแต่ อี แปดห้า นะครับระบบเกียร์รถคันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับเจ็ดสปีดนะ เป็นรถ สี่ประตูนะครับ ห้าที่นั่งนะครับรถคันนี้นะเมื่อกี้เราบอกไปแล้วแรงม้าแรงบิดนะครับรถคันนี้เป็นรถที่ขับเคลื่อนล้อหน้านะครับเบรกหน้าเป็นดิสเบรกนะครับเบรกหลังเป็นดิสเบรกนะครับล้อรถคันนี้แม็กตรงรุ่นนะครับ รถคันนี้ รุ่นปี สองศูนย์หนึ่งแปด แต่ว่าเป็นที่จดลงเล่มนะครับในปี สองศูนย์สองศูนย์ นะครับนี่คือสเปคของรถคันนี้นะครับ น้ำมันครับเติมได้แต่ อี แปดห้า ความจุของถังน้ำมันรถคันนี้อยู่ที่ ห้าสิบ ลิตรนะครับ ห้าสิบ ลิตรนะอ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูโครงสร้างของตัวรถส่วนหน้ากันว่าโครงสร้างเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเริ่มดูที่หัวน็อตเลยครับ ตามธรรมเนียมนะครับ เพื่อให้ลูกค้าที่ดูทางบ้านได้สบายใจนะครับ ว่ารถที่เราเลือกมานะครับ เป็นรถคุณภาพดีนะครับ อ่าน็อตยึดฝากระโปรงนะครับ ชัดเจนนะน้องอู่เราซูมให้ดูแล้วนะครับน็อตยึดเดิมนะครับน็อตยึดซอกในเดิมนะครับ ค่อยๆสไลด์มาครับน้องอู่ แก้มเดิมนะครับคานหน้าเดิมทุกอย่างเดิมหมดครับสติ๊กเกอร์ นะครับ ทุกอย่างยังอยู่ครบอ่ะค่อยๆสไลด์มา เป็นเครื่องยนต์เบนซินเติมได้แต่ อี แปดห้า นะครับคันนี้อ่าสไลด์ไปอีก น็อตฝากระโปรงอีกด้านหนึ่งครับ น็อตฝากระโปรงอีกด้าน ก็ไม่เคยเปิดนะครับครับ ทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับ รอยมาร์กกง marking บริเวณที่เป็นสายไฟหรือบริเวณที่เป็นข้อต่อของสายไฟรถคันนี้ทุกอย่างยังมีรอย marking เดิมๆเครื่องยนต์เดิมๆไม่เคยเปลี่ยนมานะครับ ดูบริเวณที่เป็นใต้ฝากระโปรงนิดนึงครับน้องอู่ ใต้ฝากระโปรงครับแผ่นกันความร้อนรถคันนี้ยังเป็นแผ่นกันความร้อนใช้งานได้ต่อนะครับ ต่อแบบยาวๆเลยนะ แล้วก็สติกเกอร์รถคันนี้ มกคำเตือนต่างๆ ยังมีครบนะครับ รถคันนี้ เป็นรถยนต์ปี สิบแปด นะครับ เป็นรถยนต์เบนซินน้ำมันอย่างเดียวนะครับ วิ่งมาเพียง สองหมื่นห้าร้อย กว่าโลนะครับ สองหมื่นห้าร้อย กว่าโล ก็ยังเหลือนะครับสำหรับ warranty รถคันนี้นะ รถคันนี้สีดำนะครับ น็อตเดิมทุกตัวสีเดิมทุกชิ้นนะครับสำหรับเจ้าตัว Toyota C-HR หนึ่งจุดแปด เบนซินเกียร์ออโต้ SUV คันนี้นะครับ อ่า นี่คือสภาพส่วนหน้า เราไปดู สภาพรถคันนี้ในรถกันครับว่าสภาพเบาะนะครับคอนโซลนะครับ ทุกอย่างเรียบร้อยดีไหมนะครับ แล้วก็ไปดูสภาพรอบคันของรถคันนี้ปิดท้ายว่าสภาพรอบคันเป็นยังไงบ้าง แต่เท่าที่เรา survey หรือสำรวจรถคันนี้ก่อนที่จะรีวิวเราบอกเลยว่ารถคันนี้อยู่ในสภาพไมล์น้อย เกรด A เครื่องเดิม และที่สำคัญคือ ทุกชิ้น เดิมๆทุกชิ้นครับผมอ่างั้นเดี๋ยวเราไปดูสภาพภายในรถคันนี้กันว่าเป็นยังไงไปดูเลยครับ โอเคครับ เรากลับเข้ามาดูภายในนะครับของเจ้าตัว Toyota C-HR หนึ่งจุดแปด เบนซิน Entry SUV คันนี้กัน คันนี้เป็น C-HR ในตระกูลที่เป็นน้ำมันอย่างเดียวนะ ไม่ใช่ไฮบริดนะครับ รถคันนี้ราคาพิเศษครับ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่ารถคันนี้เราบอกไปแล้วว่ามือเดียว เราบอกไปแล้วว่าไมล์แท้ เรามาดูกันว่าแท้แล้วน้อยไหมนะครับ รถคันนี้เป็นปี สองพันสิบแปด จด สองพันยี่สิบ นะครับ รถคันนี้ครับไมล์แท้นะครับ เดี๋ยวซูมใกล้ๆนิดนึงนะครับ รถคันนี้ไมล์แท้อยู่ที่ นะครับ สองหมื่ ห้าร้อยเก้าสิบหก กิโลนะครับ กลมๆนะ สองหมื่นหกร้อย โลนะครับ ไมล์แท้นะครับ อ่า พวงมาลัยรถคันนี้ครับ เป็นพวงมาลัย หุ้มหนังนะครับ สีดำนะครับ แล้วก็ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรถคันนี้นะครับ ก็จะทำให้ดูสปอร์ตนิดนึงนะครับ มีพวงตรงนี้เป็นพลาสติกนะ เป็นพลาสติกเงานะครับ เป็นแบบสีแบบ piano black นะ พวงมาลัยครับ หน้าฟังก์ชันของเขาก็เล่นได้ทั้ง เป็น multifunction เล่นได้ทั้งบลูทูธรับสายวางสาย แล้วก็เพิ่มเสียงลดเสียงจากวิทยุนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของปุ่มที่เอาไว้ control หน้าจอตรงนี้นะครับ หน้าจอ ที เอฟ ที ที่อยู่ตรงหน้าปัดเรือนไมล์ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่ นี่นะครับ เห็นไหมตรงนี้เอาไว้เกี่ยวกับเรื่องของ CRUISE CONTROL นะครับ ตรงหน้าผมนะครับ เป็นหน้าปัดเรือนไมล์นะครับ ขนาดใหญ่นะ มองเห็นได้เต็มตาและชัดเจนตรงกลางครับ เป็นหน้าจอจะบ่งบอกในเรื่องของกิโลเมตรที่ใช้แล้วตำแหน่งเกียร์นะครับ รวมถึงการ trip A trip B จะอยู่ในหน้าจอ ที เอฟ ที นี้นะ ด้านซ้ายด้านขวาบอกรอบเครื่องกับบอกรอบเร่งของกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ อันนี้คือสภาพด้านหน้าของคนขับนะครับ อันนี้คือบริเวณด้านหน้าของคนขับ นะครับ ในส่วนของคอนโซลครับ คอนโซลผมบอกได้เลยว่า ใหม่มากครับ รถคันนี้มือเดียวไมล์แท้ สองหมื่น โล ปี สิบแปด จดปี ยี่สิบ สีดำน็อตเดิมทุกจุดนะครับ คอนโซลรถคันนี้สีดำนะครับ สภาพ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ up นะครับ คอนโซลวัสดุผิวสัมผัสนะครับ จะเป็นผิวสัมผัสแบบสอง สอง สองแบบนะครับ ด้านหน้าจะเป็นผิวสัมผัสแบบหนัง ส่วนด้านในตรงนี้ครับจะเป็นผิวสัมผัสแบบ พลาสติกนะครับ มาดูตรงกลางรถคันนี้มีจอตรงกลางนะครับ เอาไว้ทำอะไรได้บ้างนะครับ เอาไว้เล่น พวกเครื่องเสียงต่างๆนะครับ เอาไว้ในเรื่องของ เครื่องเสียง ดี วี ดี CD นะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับ บลูทูธต่างๆ เราจะใช้หน้าจอ command นี้นะครับ รถคันนี้ แอร์นะครับ เป็นระบบ แอร์ดิจิตอลแยกอิสระนะครับ ช่องแอร์ด้านหน้ามี สี่ ช่องนะ คอนโซลก็ออกแบบได้ค่อนข้างเก๋นะครับ แล้วก็ค่อนข้างมีสไตล์นะครับ ดูซูมเอาออกไปดูแบบพาโนรามาจะเห็นได้ว่าแบบ เขาคุมโทนคุมโทนดำนะครับ แล้วก็มีการตัดขอบนะครับ เป็นแบบ ดำเงานะครับ เป็นแบบลักษณะ piano black นะ รถคันนี้เบาะหนังด้านในเป็นเบาะหนังสภาพ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ไม่มีรอยแยกรอยแตกฟองน้ำหักนะครับ เบาะนะครับ เป็นเบาะแบบ manual นะครับ เบาะด้านหน้าด้านหลังเป็นเบาะหนังนะ สภาพ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ up นะครับ ระบบไฟรถคันนี้มีปัญหา ขณะนี้เปิดแอร์ แอร์ยังเย็นฉ่ำนะครับ เครื่องยนต์รอบเดินเบาไม่มีปัญหาไม่มีสะดุดนะครับ ไม่มีเสียงสายพานนะ แล้วก็พลาสติกเห็นไหมครับ ยังอยู่นะ ฝ้าหรือเพดานรถคันนี้ไม่มีรอยอักขระนะครับ ไม่มีรอยเขียน ไม่มีรอยขูดขีดนะ ฝ้า เก้าสิบเจ็ดจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ สภาพของเขารถคันนี้สภาพใหม่ครับ แอร์ไม่เหม็นกลิ่นอับกลิ่นชื้นนะครับ อยู่ในสภาพที่ดี ในรถคันนี้ระบบความปลอดภัยมีให้ในเรื่องของ AIRBAG นะครับ AIRBAG ก็มีด้านหน้าของผมนะครับ และด้านหน้านี้แล้วก็มีบริเวณเสาหน้านะครับ ทางด้านซ้ายและด้านขวานะครับ เบรก ABS นะครับ แล้วก็มี AIRBAG พร้อมนะ อ่ะ เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ รถคันนี้ไฟหน้าออกแบบได้ค่อนข้างโฉบเฉี่ยวและสปอร์ต ไฟหน้าเป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะ เมื่อกี้เราเห็นกันแล้วนะครับ ไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะครับ แล้วก็ไฟเนี่ยหน้าเขาจะเปิดปิดอัตโนมัตินะครับ ถ้าเราอยู่ในโหมด คือเวลาเราเข้าไปในลานจอดรถมันจะเปิดไฟอัตโนมัติเอง เป็น on off auto on off นะครับ อ่ารถคันนี้วิ่งมา สองหมื่น กว่าโลแท้อ่ะไปดูด้านหลังนิดนึง น้องอู่ให้น้องอู่ซูมด้านหลังนะครับ ด้านหลังสามารถวางของได้ทั้งแนวตั้งแนวนอนนะครับ ผมบอกเลยนะครับ รถคันนี้ผมวางถุงก๊อฟมาแล้ว สอง ถุงใหญ่ กระเป๋าเอกสารสบายๆมาก รวมกันทั้งถึงทีวี หกสิบห้า นิ้ว ใส่มาแล้วก็ยังใส่ได้นะครับ บ่อยั่นนะครับสำหรับการวางของรถคันนี้ รถคันนี้เหมาะเป็นรถครอบครัวนะครับ วางของแนวตั้งแนวนอนได้ แล้วก็ไปกับทางครอบครัวได้นะครับ เป็นรถที่ดีไซน์ดูแล้วไม่น่าเบื่อนะครับ ทั้งข้างหน้าด้านหลังและด้านในนะครับ ผมใช้เอง ผมรู้สึกอย่างนั้นนะครับสำหรับรถรุ่นนี้รีวิวและใช้เองนะครับสำหรับรถคันนี้เกียร์อัตโนมัติเบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับ เป็นเบรกมือไฟฟ้านะ อ่ามีบลูทูธรับสายวางสายโทรศัพท์ได้นะครับ คันนี้สภาพน้องคนโตคนแรกป้ายแดงเลยนะครับ นะสำหรับข้างในคงไม่พูดถึงอะไรมากนะครับ กระจกรถคันนี้เป็นกระจกเดิมๆทุกบานจาก Toyota ฟิล์มรถคันนี้เป็นฟิล์มเดิมๆ ตั้งแต่ติดมาสภาพฟิล์มไม่ต้องทำงานต่อ ไม่ต้องไปซื้อ ไม่ต้องไปติดตั้งใหม่ แค่เติม อี แปดสิบห้า คันนี้ไปได้เลย เพราะรถคันนี้เริ่มต้นการใช้น้ำมันได้ตั้งแต่ อี แปดสิบห้า นะครับผม โอเค ข้างในประมาณนี้นะครับ ผมยกนิ้วให้สำหรับรถคันนี้คือเกรด สี่ หรือเกรด A นะครับผม งั้นเดี๋ยวเราไปดูสภาพรถคันนี้รอบคันก่อนปิดคลิปครับว่ารถคันนี้สภาพรอบคันเป็นอย่างไร บอกแล้วนะ สภาพหน้าเครื่องเมื่อกี้ดูแล้วเกรด A สภาพภายในเกรด A สภาพภายนอกไม่ต่างกันครับ งั้นเดี๋ยวเราไปดูภายนอกรถคันนี้รอบคันว่าเป็นอย่างไรไปดูเลยครับน้องอู่ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาปิดท้ายคลิปคันนี้นะครับ ดูรอบคันกันว่ารถคันนี้สภาพรอบคันเป็นยังไงเรียบร้อยแค่ไหนนะครับอ่ะอย่างที่เราบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วว่ารถคันนี้ เป็นรถน็อตเดิมนะครับ แล้วก็ เดิมๆนะครับ รถคันนี้ทุก อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันครับ อ่ะเริ่มต้นนะครับ รอบคันดูที่การดีไซน์ของรถคันนี้ก่อน รถคันนี้ดีไซน์ตั้งแต่หน้าจดหลังสปอร์ตมาก เส้นมัด บอกเลยนะครับว่า ขับไปแล้วเขามีเอกลักษณ์แน่นอนไม่ต้องห่วงนะ ไฟเห็นไหมครับ ไฟเหมือนตาเหี่ยวนะ ไฟเหมือนไฟตาเหี่ยวนะครับ แล้วก็โหเท่มากสำหรับรถคันนี้อาจจะเป็นรถในฝันหรือเป็นรถที่ใครๆก็อาจจะอยากจับจองนะ ในส่วนหน้าของรถคันนี้ครับ ความปลอดภัยอย่างแรกที่เห็นได้ชัดคือรถคันนี้มีเซ็นเซอร์นะครับ Parking Sensor กะระยะนะครับ ด้านหน้าทั้งหมด สี่ จุดนะ ไม่ได้ สอง จุดนะครับ สี่ จุดและทำงานค่อนข้างเซ็นเซอร์ทำงานไวมาก ที่พูดได้เพราะว่าผมคนนึงนะครับ เป็นคนที่ใช้ตัว C-HR เซ็นเซอร์ทำงานไวมากและดีมากนะครับ อ่าสภาพของไฟรถนะครับโคมฟงโคมไฟดูด้วยสายตาผ่านกล้องนะครับโคมไฟไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีรอยร้าวนะครับรอยแตกนะครับยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์เดิมนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูที่ล้อครับน้องอู่ค่อยสไลด์มาครับ รถคันนี้ยางครับซื้อไปใช้ต่อได้นะครับรถคันนี้ลงพื้นมาเพียงแค่ สองหมื่นห้าร้อย กว่าโลนะครับระบบเบรกของรถคันนี้เป็นระบบเบรกแบบดิสเบรกหน้าและดิสเบรกหลังนะครับยางไม่ต้องพูดนะ รถคันนี้ครับอ่าดูด้านประตูดูเท่ขนาดไหนข้างล่างดูอ่าดูดูดูสเกิร์ตรถคันนี้จะสเกิร์ตหรือเรียกอะไรดีหรือเรียกว่ากาบประตูดีถือว่าค่อนข้างออกแบบได้ค่อนข้างลงตัวความสปอร์ตนะครับกระจกมองข้างรถคันนี้มีไฟเลี้ยวประกอบให้นะ รถคันนี้ช่วงล่างเครื่องยนต์นะครับไฟฟ้าระบบไฟฟ้าไม่มีปัญหานะครับ เป็นตัว C-HR หนึ่งจุดแปด เบนซินน้ำมันอย่างเดียวเริ่มต้น ของน้ำมันรถคันนี้อยู่ที่ อี แปดห้า ก็เริ่มได้แล้วนะครับ สำหรับรถคันนี้ใครสนใจนะครับติดต่อรถดีอยากขาย ศูนย์ หก สอง แปด สอง สี่ สอง ห้า หนึ่ง กับเจ้าตัว Toyota C-HR หนึ่งจุดแปด Entry น้ำมันนะครับ suv ราคาพิเศษครับ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทกับรถ สองหมื่นห้าร้อย กิโลนะครับรถมือเดียวแท้นะครับอันนี้คือด้านหลังของรถคันนี้ก็ด้านบนก็เป็นเอกลักษณ์เขาครับจะเป็นในส่วนของสปอยเลอร์นะครับ สปอยเลอร์เท่มากเห็นไหมสปอยเลอร์จะมี เนี่ยที่แทรกในส่วนของเนี่ยตรงนี้เห็นไหมฮะ ทำให้อากาศที่เวลาเราวิ่งอากาศมันไหลลงมาเนี่ยมันจะไหลลงนี้ทำให้รถเนี่ยมีความ ลู่ลมนะครับ อ่านี่คือสเปคของเขามีกล้องมองหลังด้วยนะครับอ่ะมาดูอีกด้านหนึ่งครับคันข้างหลังมี parking sensor เหมือนกันสี่จุดนะครับเรื่องความปลอดภัยอีกอันหนึ่งคือรถคันนี้มีกล้องมองหลังนะครับ เซ็นเซอร์คันนี้ทำงานดีมากนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนิดนึงครับ โอ้โหอ่า สะอาดสะอ้านนะครับ ด้านหลังวางของได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอนนะครับถุงก๊อฟนะครับรวมกระทั่งถึงทีวีหกสิบห้านิ้วก็สามารถวางได้เพราะผมใช้คันนี้และทำมาแล้วนะครับถุงก๊อฟสองถุงนะครับแล้วก็ กระเป๋าเอกสารไม่มีปัญหาเลยนะครับ อ่าอันนี้คือด้านหลังของรถคันนี้นะ รอยองรอยอักอยู่ครบครับน็อตเดิมนะครับจากโรงงานสีสีของหัวน็อตไม่แตกนะครับไม่ครูดออกมานะอ่ะเดี๋ยวสไลด์ดูด้านขวา นะครับแม็กตรงรุ่นนะครับเป็นแม็ก two-tone นะครับ เนี่ยครับเห็นไหม กันศาสตร์นะครับกันศาสตร์พลาสติกนะครับไม่มีแตกนะครับ ไม่มีรอยนะครับ ฟิล์มรถคันนี้ยังเป็นฟิล์มเดิมๆจากโรงงานนะครับใช้ตอนงานต่อได้เลยนะครับสำหรับฟิล์มและกระจกรถคันนี้ทุกบานยังคงเป็นกระจกเดิมๆจากโรงงานนะครับไม่เคยเปลี่ยนกระจกมานะครับ สภาพของฟิล์มสภาพกระจก ใช้ต่อได้รถคันนี้พร้อมใช้ครับคุณแค่เติม อี แปดห้า ก็สามารถขับรถคันนี้เดินทางไปทำงาน ครอบครัว หรือเพื่อนๆได้เลยนะไม่ต้องนะครับ รถคันนี้พร้อมใช้ครับ สนใจติดต่อรถดีอยากขาย ศูนย์ หก สอง แปด สอง สี่ สอง ห้า หนึ่ง นะครับ อ่ะใครชอบเนี่ยก็โทรมาครับเงินสดไฟแนนซ์นะครับมาเข้ามาคุยกันรับตีเทิร์นนะครับ โอเคใครชอบคลิปของเราหรือมองหารถยนต์มือสองนะครับ กดไลค์นะครับกด Subscribe กดติดตามไว้นะเราจะมาอย่างนี้เรื่อยๆนะครับเราจะมาอย่างนี้เรื่อยๆสำหรับวันนี้ครับผมและน้องอู่ตากล้องสุดหล่อของเรานะครับขอลา รถคันนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับยังไงสนใจโทรมาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ